มีความรู้สึกว่าแบบ มันมันไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์ตรงนี้การที่คุณเอาลูกของคุณน่ะ มาพูดต่อสาธารณชนน่ะว่าลูกของคนเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้น มันไม่ไม่ไม่ใช่วิสัยของคนที่เขารักลูกนะ
อืม
คือคนเป็นพ่อแม่หรือรักลูกอ่ะเราจะไม่ไม่ไม่เอามาพูดอย่างนี้ เพื่อที่จะทำให้ตัวเองแบบมีข้อเปรียบเทียบหรืออะไรก็แล้วแต่เราถามว่าตรงเนี้ย คุณเตรียมเตรียมรับผิดชอบให้ไหวนะเพราะมันสามารถพิสูจน์ได้ คือมันพิสูจน์ง่ายกว่าการที่น้องสอนธรรมะ
ตก
ซึ่งการที่น้องสอนธรรมะหรือแม้กระทั่งวิธีการเชื่อมจิตอะไรก็แล้วแต่มันมันจะต้องเป็นคนที่ทำจิตได้หรือมันเป็นเรื่องของจิตถูกไหมคะมันเป็นนามธรรมบางอย่างมันเป็นนามธรรมที่มันเป็นปัจจตังที่รู้ได้เฉพาะตน แต่ตรงนี้สิ่งที่คุณมาพูดถึงน้องเนี่ย มันพิสูจน์ได้ในแง่ของทางการแพทย์ถูกไหมคะถูกไหมคะลุงหมอตรงนี้
พูดกันอย่างแบบไม่เขาเรียกไม่มีความละอายไม่มีหิริโอตตัปปะ คือขนาดมากล่าวพาดพิงผมว่าเป็นหมอพัฒนาการ แล้ว ผมจะไม่รู้ได้ไงว่าน้องจะเป็นหรือไม่เป็น นิยามของออทิสติกเนี่ยหลักอย่างมีสองอย่างหนึ่ง พัฒนาการทางภาษาช้า กว่าวัยเดียวกัน ข้อที่สองการสื่อสารทางสังคมสูญเสียไปไม่มีความสามารถทางด้านนี้ แล้วที่เราเห็นพฤติกรรมของอาจารย์น้องไนซ์เนี่ยมีไหม พัฒนาการทางภาษาของอาจารย์น้องไนซ์ เร็วกว่าและมากกว่าในเด็กเมื่อเทียบกับเด็กวัยเดียวกันด้วยซ้ำไป ส่วนเรื่องของการสื่อสารทางสังคม ชวนคนเล่นด้วยการเล่นเกมต่างๆได้เนี่ย จริงๆเขาก็น่าจะรู้นะเปรียบเทียบกันได้ลูกตัวเองเป็นยังไงกับ คนอื่นเขาก็ย้ำอยู่เหมือนกันว่า ต้องมีคนประกบตลอดเวลา แล้วก็ สื่อกับคนไม่ได้คือก็คือสื่อสารนั่นเองนะ ทำไมถึงแยกไม่ออกผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อืม
อยากให้คนที่มีสติ มีสติหน่อยในการเสียบเสือ ไม่ใช่ก็พูดอะไรก็เชื่อไปหมด แล้วก็ไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญ ขนาดผู้เชี่ยวชาญพูดยังไม่เชื่อเลยอ่ะ มโนเองคิดเองเออเองมันก็ลำบากอ่ะ
อืม
ก็ต้องอาศัยศาลเป็นตัดสินดีกว่า